สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่ในสวนของคุณไพรัตน์สวนไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนี่คือพยุงไหหลำพยุงเวียดนามสายพันธุ์ที่เข้าแก่นจริงนะครับแล้วก็เข้าแก่นเร็วสวนนี้อายุสี่ปีห้าปีท่านผู้ชมสวยงามเป็นทิวเป็นแถวบรรยากาศแบบนี้เราไม่ได้เห็นแค่ในจีนแค่ในเวียดนามนะครับที่เขาปลูกไม้เศรษฐกิจราคาแพงตอนนี้ไม้เศรษฐกิจราคาแพงเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเราปลูกได้จริงอันนี้คนบุรีรัมย์นะครับปลูกหนองกีบุรีรัมย์เรานี่เองนะครับคุณไพรัตน์ครับ สองพัน ต้นใช่ไหมฮะ
สองพันกว่าต้นนะ
สองพัน กว่าต้นเมื่อกี้เราไปเจาะแล้วเข้าแก่น
เข้าแก่น
เข้าแก่นจริงเนาะเราเจาะไป สามสี่ ต้นท่านผู้ชมเข้าแก่นทั้งหมดเลยเพราะอายุได้
ครับ
สามสี่ ปีนี่เขาเริ่มเข้าแก่นท่านผู้ชมแล้วตรงนี้นะครับ สองพัน ต้นเนี่ยราคาประกันขั้นต่ำนะครับกิโลกรัมละห้าร้อย ห้าร้อยถึงห้าพัน บาทบอกเลยว่าราคาขั้นต่ำต้นละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สองพัน ต้นเป็นเงินยี่สิบล้านบาท
ยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านบาทนี่คุณไพรัตน์พอใจไหม
ไม่พอใจ
ไม่พอใจมันสามารถมันสามารถที่จะยิ่งเราทิ้งไว้นานยิ่งแพงนะครับคุณไพรัตน์
ไม่พอใจ ครับผม
ขอแบ่งซื้อบางส่วนนิดนึงสองร้อยต้นสามร้อยต้นสี่ร้อยต้นเพราะผมอยากให้มันบางลงเพราะว่าบางทีถ้ามันถี่เกินโตได้ช้าเนาะ
ใช่ใช่ ครับ
เราเราซื้อต้นใหญ่ต้นไหนที่มันมีต้นใหญ่สองสามร้อยต้นซื้อไปก่อน
ต้นต้นใหญ่ก็ ซอยไว้ก่อน
ซอยไว้ก่อนเอาได้สักสามล้านสี่ล้านบาทเอาไปก่อนเนาะสามสี่ล้านบาท
ครับครับกันเหนียวนะ
แต่ที่เหลือ กันเหนียวครับ แต่ที่เหลือเนี่ยมันเหลือน้อยลงก็จริงแต่
<laughs> มันจะใหญ่
ลำต้นมันใหญ่ขึ้นพอมันใหญ่ขึ้นราคามันก็เพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่
ก็กลายเป็นยี่สิบล้านเหมือนเดิม
เหมือนเก่า
อ่าแต่สี่ห้าล้านบาทนี่ได้ไปก่อนแล้วได้ฟรีๆนะเพราะยังยี่สิบล้านยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
นะฮะอันนี้ท่านผู้ชมครับเราไม่ได้พูดลอยๆนะเราไม่พูดลมๆนะครับวันนี้ข้อมูลจากสวนคุณไพรัตน์ทุกอย่างที่เราทำนะครับทุกอย่างที่เราถ่ายทำทุกอย่างเนี่ยส่งไปถึงพ่อค้า บริษัทหงมู่เวียดนามนะครับซึ่งเป็นบริษัทในเครือของเรานะฮะในเครือเดียวกันบริษัทหงมู่เวียดนามบริษัทหงมู่ไชน่าในประเทศจีนซึ่งเป็นคนซื้อไม้พยุงไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเป็นคนซื้ออันนี้เขาซื้อนะครับมีมีเท่าไหร่ก็ซื้อ สิบล้านต้นยี่สิบล้านต้นซื้อหมดนะฮะอันนี้คือเรื่องจริงที่เกษตรกรตอนนี้ต้องตามแล้วนะครับท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามาดูนะฮะแล้วยังไม่มั่นใจกลับไปดูคลิปย้อนหลังค้นหาคำว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับท่านกดค้นเข้าไปใน Google เจอข้อมูลเยอะมากนะครับแล้วดูว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เป็นบริษัทที่มั่นคงไหมนะครับทำเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยกี่ปีมาแล้วนะครับเราปลูกมาเป็นสิบปีท่านผู้ชมอันนี้ปลูกในสวนของเรานะครับนี่คือไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนท่านผู้ชมลายไม้สวยขนาดนี้เลยแพงขนาดนี้นะครับราคาแพงสุดๆนะฮะทำอะไรก็สวยนะครับเนี่ยนี่คือไม้ของจริงๆนะฮะอันนี้น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมแค่นี้ห้าร้อยบาทแต่ถ้ามีทั้งสวนเนี่ยผมว่าหลายตัน หลายตันนะครับหลายพันกิโลเป็นหมื่นหมื่นกิโลท่านผู้ชมเป็นหมื่นหมื่นกิโลกิโลกรัมละห้าร้อยบาทบวกลบคูณหารก็ยี่สิบล้านบาทนี่คือได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นะครับติดต่อคุณปอนก็ได้นะครับท่านใดที่ปลูกไปแล้วนะครับเป็นลูกค้าของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ปลูกไปแล้วอยากให้เราไปเยี่ยมชมนะครับทุกที่ในประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่เราไม่ไปเยี่ยมชมเกษตรกรนะครับแล้วเราจะนำข้อมูลจากสวนของท่านเนี่ยส่งไปให้คนซื้อไม้นะครับเขาได้ดูแล้วเขาเก็บข้อมูลไว้เพื่อที่จะ มารับซื้อในอนาคตนะครับรับซื้อในอนาคตซื้อแน่นอนและไม่กี่ปีด้วยตัวนี้ห้าปีแล้วก็เหลืออีกห้าปีไม่นานนะท่านผู้ชมสวนใหญ่ๆแบบนี้มีทั่วทั้งประเทศไทยทุกจังหวัดนะครับมีหมดนะฮะแต่ท่านจะปลูกหรือยังนะครับคนอื่นเขาไปไกลแล้วนะครับไปไกลแล้วแบบนี้แล้วนะฮะเป็นเงินทั้งนั้นเป็นเงินเป็นทองแพงมหาศาลเลยนะครับแล้วไม่ต้องทำอะไรด้วยถ้าสวนขนาดนี้ต้องทำอะไรไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องแล้ว
ปล่อยเลย
ดูมันจะมีแขนงเรา
อยู่ๆก็โต
มัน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 จะตัดของมันเองนะ
ครับใช่เขาจะรีดกิ่งเขาเรียกว่ารีดกิ่งรีดกิ่งหมายความว่ากิ่งไหนที่มันเบียดกันนะฮะกิ่งไหนที่
หรือ เออ เขาเขาเขาจะตัด
ไม่เจริญเติบโต
เขาจะจะทิ้งของทิ้ง
จะร่วงลงมา
ทิ้งกิ่งของเขาเอง
ใช่และต้นก็จะชะลูดขึ้นไปนะฮะชะลูดขึ้นไปเนื้อไม้ได้เยอะท่านผู้ชมแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่
ฝากไว้นะครับไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน หนึ่งไร่หนึ่งล้านบาททำได้แน่นอนสิบไร่สิบล้านบาททำได้แน่นอนห้าสิบไร่ห้าสิบล้านบาททำได้แน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับ